ถัดมาเรามาดูการอนุพันธ์โดยประมาณจากการแบ่งย่อยย้อนกลับ นะครับ หัวข้อที่แล้วเป็นการหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยประมาณ จากการแบ่งย่อยไปข้างหน้านะถ้าผมอ้างถึงรูปเดิมเห็นไหมรูปเปรียบเทียบ การหาอนุพันธ์แบบไปข้างหน้ากับย้อนกลับนะครับนะเห็นไหมว่า หัวข้อที่แล้วเราใช้ จุดนี้นะครับ xi ข้อมูลที่นำมาคิด หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่การหาค่าอนุพันธ์แบบไปข้างหน้าเราใช้ค่า ข้อมูลที่ กระเถิบไปอีก ถัดอีก 1 ค่านะครับด้วย step size h นะครับเป็น xi บวก1 2จุดนี้ นะครับ เพื่อหาอนุพันธ์นี้ slope หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ ส่วนของตรงช่วงนี้นะครับ แต่ อีกแนวทางหนึ่งก็คือเรา ใช้ข้อมูลบนกราฟเส้นตรงเส้นเดียวกัน แต่ว่าเอาข้อมูลก่อนหน้า xi มาเป็นตัวคิดนะครับ หรือคือ xi ลบ1นะครับ วิธีการนี้เราจะได้การอนุพันธ์โดยประมาณนะครับ ในลักษณะที่เป็น แบบย้อนกลับ นะครับ ฉะนั้นจาก 4.6 นะครับ เดิม 4.6 สมการ 4.6 อันเดิมนี่นะครับ เราใช้ค่า fxi เพื่อหาค่าอนุพันธ์อันดับ 1 ที่ของ x ที่ xi นะครับ โดยใช้ข้อมูลที่ xi บวก 1 แต่ในวิธีการนี้เราจะใช้ย้อนกลับก็คือใช้ xi ลบ1มันสมการ 4.61 จึงกลายเป็นสมการนี้นะครับ นี่เป็นลบ นะฮะ โดยวิธีการเดียวกันนะอย่างที่ผมบอกไปตอนหัวข้อที่แล้วนะ มันใช้วิธีการเดียวกันหมดเลย ใช้ขั้นตอนเดียวกันนะครับ หลักการและขั้นตอนเดียวกันหมดเพียงแต่เอาข้อมูลไปข้างหน้า กับถอยหลังกลับมานะครับ มาคิดนะฮะกรณีนี้ใช้ถอยหลังนะครับ ย้อนกลับนะฮะ มันสิ่งที่ผมต้องการหาคือตัวนี้ อนุพันธ์นะครับ อนุพันธ์นะฮะอนุพันธ์ตัวนี้นะครับ มันพจน์ ของ f dash xi ก็ผมก็ย้ายให้อยู่ใน พจน์เดียวโดดๆพจน์ที่ไม่ใช่ก็ย้ายไปเลยครับ ย้ายไปอีกด้านหนึ่งให้หมดนะฮะก็จะได้จาก 6.57 เราก็จะได้ 6.58 กอไก่ นะฮะ งั้น 6.58 กอไก่ผมมองเป็น พจน์โดยประมาณกับพจน์ที่เรามองเราจะตัดทิ้งนะครับ ผลของการตัดปลายทิ้งมันกลายเป็นค่า error นะครับเป็นชุดนี้ก็คือ error ที่เราได้จากการตัดปลายเพราะในทาง ปฏิบัติเราไม่สามารถเอาทุกพจน์จนถึง n ใด ๆ มาคำนวณได้ เราก็จึงเอาพจน์ที่ใหญ่สุดนะครับ ซึ่งเป็น slope ของเส้นตรงที่จุด xi มาคิดนะครับนั่นคือพจน์แรกพจน์ที่ 1 พจน์ที่ 2 ตัดทิ้งกลายเป็น error นะครับ เช่นเดียวกัน error ตัวนี้เราก็นิยามเป็น OH นะครับ เมื่อ OH คือ อันนี้แหละอันเดียวกันนะครับนะ มันสมการเพราะฉะนั้นสมการ 6.58 กไก่จึงประกอบด้วย 2 พจน์พจน์แรกพจน์ที่ 1 และพจน์แรกที่ผมวงไว้นะเขียนไว้มันเป็น ผลเฉลยโดยประมาณ ค่าที่ได้โดยประมาณพจน์ที่ 2 มันเป็น error วิธีการนี้ถ้าเราดึงเฉพาะค่าโดยประมาณมาคำนวณมันจะก่อให้เกิดค่า error ใน ออเดอร์ของอะไรครับ ของ hi เอ้ยโทษที h นะครับกำลัง1นะฮะ 6.59 คือที่ ผลลัพธ์ที่ได้ จากการอนุพันธ์โดยประมาณนะครับจากการแบ่งย่อยย้อนกลับ นะครับข้อมูลที่ใช้เป็น xi ลบ1นะสมการนี้จึงมีชื่อเต็มๆ ว่าเป็นการประมาณค่าอนุพันธ์อันดับ1นะครับแบบผลต่างนะฮะ จากการแบ่งย่อยย้อนกลับ keyword หรือชื่อเหมือนกับหัวข้อที่แล้วเลยจะเปลี่ยนจาก แบ่งย่อยไปข้างหน้าเป็นแบ่งย่อยย้อนกลับแค่นั้นเอง นะ forward นะครับครั้งแรกที่เป็น forward นี่ก็เป็น backward นะครับโอเคนะ เช่นเดียวกันนะถ้าจะหาอนุพันธ์อันดับ 2 วิธีการทำเหมือนกับ ในหัวข้อที่ผ่านมาทุกประการเลยนะ ไปโฟกัสที่ f double dash นะครับแล้วเราก็จะได้นะฮะ ผลการอนุพันธ์อันดับต่างๆโดยมาจากวิธีการ ผลต่างแบ่งย่อย ย้อนกลับ นะครับดังตารางที่ 6.8 นะฮะ วิธีการนี้ถ้าเอาพจน์2พจน์แรกมาใช้เป็นค่าโดยประมาณพจน์ที่ 3 ที่ถูกตัดทิ้งมันจะเป็น error ที่อยู่ในออเดอร์ของ h กำลัง 1 ทั้งหมด นะครับนี่คือตารางนะฮะ 6.8 ในทำนองเดียวกันถ้าเราจะลด error เราก็เพียงแค่อะไรครับเอาพจน์ที่ 3 ที่ถูกตัดทิ้งมารวมเป็นค่าผลเฉลยโดยประมาณ นะครับ คือรวมค่านี้เข้าไปด้วยนะฮะ ผมกล่าวต่อไปเลยนะครับนะ ถ้าจะลด error นะครับให้มันน้อยลงนะครับในออเดอร์ของ h กำลัง 2 แล้วก็พจน์นี้เข้าไปรวมด้วยนะครับรวมเข้าไปด้วย นะครับเป็นผลเฉลยโดยประมาณส่วนที่ตัดทิ้งคือใน bracket นี้แค่นั้นเอง มัน error ในกรณีจะอยู่รูปของ HO แล้วก็ h กำลัง2หรืออยู่ในออเดอร์ของ h กำลัง2เป็นหลัก นะครับ นะฮะวิธีการก็อยู่เหมือนกับตอนขั้นตอนแรกที่เราคุยกันมานะครับวิธีการแรกนะฮะนะ เมื่อลดค่าความคลาดเคลื่อนให้น้อยลงอยู่ในออเดอร์ของ h กำลัง2นะฮะ อนุพันธ์อันดับ ใดๆนะครับตั้งแต่ 1 2 3 4 ก็จะได้ทางตาราง 6.9 นะครับนะ 6.8 เมื่อกี้นี้เป็นค่าอนุพันธ์อันดับ 1 ถึง 4 เนื้อที่ก่อให้เกิดค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ในออเดอร์ของ h กำลัง 1 นะครับ อันนี้อยู่ในออเดอร์ของ h กำลัง 2 นะครับ อันนี้ที่ไม่ได้กล่าวซ้ำเพราะว่าขั้นตอนต่างๆ มันจะเหมือนกับหัวข้อที่แล้วเลยในเรื่องการอนุพันธ์โดยประมาณจากการแบ่งย่อยไปข้างหน้านะเห็นว่าเอาข้อมูลที่แทนที่จะเป็น x I บวก 1 ก็เอา x i ลบ 1 ก่อนหน้านี้มาคำนวณแทนแค่นั้นเองที่เหลือขั้นตอนต่างเหมือนเดิมทุกประการนะครับ นี่คือการอนุพันธ์แบบผลต่างจากการแบ่งย่อยย้อนกลับ